รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา C K News
กำลังอสสามสิบหกนายของจังหวัดลพบุรีผนึกกำลังร่วมฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่หลังวิกฤตอุทกภัยให้กลับมาสู่ภาวะปกติโดยเร็ว ทันทีที่สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเริ่มคลี่คลายลงได้เกิดภาพความร่วมมือจากทั่วประเทศในการส่งกำลังพลเข้าช่วยเหลือฟื้นฟูโดยล่าสุดกำลังพลสมาชิกอาสารักษาดินแดนอสจังหวัดลพบุรีจำนวนสามสิบหกนายเดินทางร่วมสมทบกับกำลังอสจากหลายจังหวัดเร่งลงพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเพื่อร่วมภารกิจฟื้นฟูเมืองหลังได้รับผลกระทบจากอุทกภัยใหญ่ กำลังพลสมาชิกอาสารักษาดินแดนอสจังหวัดลพบุรีได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการงานบริเวณถนนนิพัทธ์อุทิศสองระยะทางประมาณสองกิโล ซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจกลางเมืองหาดใหญ่สำหรับการลงพื้นที่ของกำลังพลสมาชิกอาสารักษาดินแดนอสจังหวัดลพบุรีชุดนี้เป็นการตอบรับนโยบายในการให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูที่ประสบภัยอย่างเร่งด่วนโดยมีเป้าหมายหลักในการบรรเทาความเดือดร้อนและเร่งฟื้นฟูบ้านเรือนพี่น้องที่เต็มไปด้วยโคลนและสิ่งปฏิกูลหลังน้ำลด ให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วทั้งนี้กำลังพลทุกนายมีความพร้อมและมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถโดยจะยืนหยัดในพื้นที่หาดใหญ่เพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องจนกว่าภารกิจฟื้นฟูจะแล้วเสร็จและสถานการณ์ทั้งหมดจะกลับสู่ภาวะปกติซึ่งการเข้ามาสนับสนุนของกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลพบุรีในครั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงความห่วงใยในความเป็นหนึ่ง ใจเดียวกันของคนไทยทั่วประเทศที่พร้อมจะร่วมมือกันฝ่าฟันวิกฤตและฟื้นฟูที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติให้กลับมาสู่ภาวะปกติโดยเร็ว